ก็ขอสวัสดีคนดูทุกคนนะครับว่าวันนี้ก็อยู่กับผมอีกเช่นเคยนะครับถุงถ่านเกมเมอร์นะครับ ก็ เดี๋ยวนี้นะครับผมก็จะพามาแนะนำครับ สำหรับ คนที่เล่น Mu Ascension นะครับมือใหม่เนาะก็ผมจะ พาทุกท่านนะครับมาหาครับว่า วิธีการหาปีกนะครับปีกรุ่นหนึ่งนะ เดี๋ยวเรียกอะไรล่ะ นี่นะครับก็คือปีกตัวนี้นะ ว่าถ้าคนที่ยังไม่มีอ่ะจะหานะครับจะหายังไงเนาะเราจะใช้อะไรบ้างครับก็ มาจะผมจะพาเพื่อนๆไปดูกันเนาะครับ ทุกคน ในขั้นตอนนี้นะครับ ก็ทุกคนเข้ามาที่ติ๊กไปที่แผนที่เนาะ เข้ามาที่คราฟ NPC นะครับ ก็กดเข้าไปเนาะ ทีนี้เราอยากรู้ว่าเรา เวลาเราจะคราฟอะไรเราจะเอาอะไรใช้บ้างนะให้มันดูที่ตรงนี้เนาะ นี้เรามาดูตรงที่คำว่าคราฟปีกนะครับ นี่ตรงมาปีกรุ่นหนึ่งนะครับ นี่ สิ่งที่ใช้ก็จะมีนี่นะครับ ผลึกชีวิตเนาะ แล้วก็ผลึกสร้างนะครับ แล้วก็ผลึกอวยพรนะครับ แล้วก็ ผลึกวิญญาณนะครับ แล้วก็มีหินมายาเนาะ ผลึกชีวิตนี่นะครับ เราสามารถหาได้ในร้านค้านะทุกคนนี่นะครับเดี๋ยวผมจะค่อยให้เพื่อนๆได้ดูกันเนาะ นี่ หินมายานะใช้อยู่ที่200เหรียญนะครับ ส่วนผลึกสร้างนะ นี่ใช้ 20,000 นะครับ ส่วน นี่นะผลึกชีวิตนะครับ จะอยู่ที่ตรงนี้นะ นี่ จะใช้50เพชรในการซื้อนะครับ ก็คือเราใช้2อันเนาะ แต่ว่าวิธีได้ฟรีในการผลิตเพชรนะ เราสามารถนะครับหาได้จากนี่นะเป้าหมายรายวันนะครับ คือการเก็บกล่องนี้นะ นี่กล่องสุดท้ายนะครับ มันจะมีให้วันละอันนะ เพื่อนๆก็ทำ2วันนะ เพื่อนๆก็จะได้2อันเนาะ โอเค มา ทีนี้เราก็อุปกรณ์ของเราก็ครบแล้วนะเดี๋ยวผมก็จะค้าให้เพื่อนๆได้ดูกันนะ นี่วิธีการหาปีกนะครับง่ายๆนะ นี่ โอเคเดี๋ยวผมจะลองคราฟดูนะ โอเค มา คราฟแล้วทุกคน แต่ประเด็นคือว่า คราฟแล้วมันใช่ของนักเวทนี่ทุกคน โอ้โห นี่เหรอความเสี่ยงของการคราฟ ทุกคนทำอะไรไม่ได้เลยเนี่ย โอ้โห จบแล้ว โอเคครับทุกคนหลังจากที่ว่าผมอะ ตัดสินใจจะอันนั้นนะเนาะแต่ว่าผมเอาปีกไปย่อยมานะครับแล้วมันได้ ผลึกสร้าง ขึ้นมาแทนนะ ไม่ใช่ผลึกสร้างนี่เขาเรียกว่าอะไรนะ ผลึกสร้างนี่แหละมา1ชิ้นนะผมก็เลยว่ายังมีชิ้นส่วนเหลืออยู่นะ แล้วผมจะไม่ให้ไอ้ที่ผมอันนั้นไปเสียฟรีนะครับแล้วก็ ผมจะคราฟอีกนะ แล้วผมก็ซื้อผลึกสร้างมา 20,000 เลยนะทุกคน เนาะ ก็มาคราฟปีกเนาะ มาทีเนี้ยเรารู้กันดีกว่าว่าผมจะได้ปีกของนักเวทไหม ผมต้องได้ปีกของนักเวทนะ มา เรามาลุ้นกัน ตืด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  ไป โอ้โห ทุกคน <laughs> ปีกค้างคาว เอาเรื่องเฮ้ยผมใส่ไม่ได้ โอ้โห เหมือนเดิมครับทุกคน ไม่ได้นะ ไป มาทุกคน เพื่อที่ผมอาจจะอยากได้ปีกหนึ่งนะครับผมก็ ตอนแรกก็จะท้อถอยละ ไม่ท้อไม่ถอยขออีกรอบนึง รอบเนี้ย ผมก็เลย จัดมาเลย ผมก็เลยเติมตังค์นะซื้อเพชรมานะ เอาเพชรมาซื้อไอหิน เนี่ยตัวเนี้ยเราจะเปิดดูนี่ ผลึกชีวิตนะ2 เม็ดนะแต่ผมจะซื้อเลยนะ มา ในมุมที่ผมคิดอ่ะซึ่งผมคิดว่าเรากด ค้าไป2 รอบเลยใช่ไหม มันได้ของเอลแล้วก็ของพวกนักดาบพวกอันนั้นอ่ะ ของไนท์มา แล้วทีเนี้ย รอบต่อไปมันก็ต้องเป็นของนักเวทไหมอะไรอย่างเงี้ยผมคิดอย่างนั้นนะ มา ทีเนี้ยเราได้ของครบแล้วเนาะ นี่2 เม็ดนี่2 เม็ดโอเคมา แต่ก่อนจะไปอ่ะผมขออนุญาตเช็คดวงก่อน มา ผมมีอุปกรณ์ชิ้นหนึ่งนะที่ผมจะทบนะ นี่ ผมอยากได้อัตราความสำเร็จป้องกันบวก 10% นะครับ มาผมจะเช็คดวงผมก่อนว่ารอบนี้ผมจะได้ไหม ทบไปเลย อ้าวสวยว่ะ อย่างนี้ถือว่าดวงดีนะทุกคนนี่อุปกรณ์สวยจัด นี่เป็นออฟที่ดีนะครับ มา ตรงนี้อะไรแพ็คอะไรเนี่ย อ๋อเติมผมเติมถึงเลยเหรอเนี่ย โอเคได้ผลึกอวยพรมานะ แป๊บนึง อันนี้เดี๋ยวค่อยไปเปิดทีหลังมา นอกเรื่องเรา ไป มา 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 มันจะไม่มาให้ก็ให้เรารู้ไป มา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  มานะ มานะ โอ้โหไม่มาหมดทุกคน โอ้ย ไม่ยอมครับ เรายังเหลืออีกรอบหนึ่งนะ เรายังเหลืออีกรอบหนึ่งนะ ไม่ยอมไม่ยอมทุกคนอย่าไปยอม ไป แยกส่วนตรงนี้นะครับปึ๊บปึ๊บผมจะไม่ยอมนะ เรามาตรงนี้ ตัวนี้2อันเป็น100นะ ปึ้งแล้วก็มาซื้อนี่อีกอันหนึ่งนะ มา ทำไมนักเวทมันได้ยากขนาดนี้เนี่ย นะ แค่ปีกอันเดียวเนี่ยท่านผู้ชม มา กดเลย กดเลยไม่โอ้โห ทำไมมันตึงจังอะปีกนักเวทรุ่นหนึ่งเนี่ย เฮ้อ ตึงมากเลยเนี่ยทุกคนผมหมดแล้วนะ โห มันตึงเกินไปหมดทุกคน โอ้ หมดไป300เพชรนะ โอ้โห ออฟโคตรสวยทุกคน หมื่นอัตราป้องกันบวก หมื่นอัตราป้องกันบวก 5% อันนี้ออฟสวยอ่ะขออนุญาตขายนะ แต่ผมดูก่อนแต่ว่าตอนนี้ผม ทำไมมันได้ยากได้เย็นจังเลยไอ้ปีกเนี่ย อันนี้ออฟมันไม่สวยอะผมไม่อยากเอา โอเคทุกคนเดี๋ยวผมจะเอาไปลงขายนะก็ ขอขอบคุณนะสำหรับการติดตามรับชมในวันนี้ก็ผมก็ขอลาไปก่อนนะวันนี้ผมรู้สึกเซ็งๆเหลือเกินนะ <laughs> ยังไงก็ขอขอบคุณนะสำหรับการติดตามรับชมนะแต่ผมก็จะทำคลิปใหม่ๆออกมาเรื่อยๆครับก็ อย่าลืมนะครับฝากกดไลค์ฝากกดแชร์นะฝากกดติดตามเป็นกำลังใจให้กันด้วยนะครับงั้นวันนี้ผมขอสวัสดีครับ